อ้าว ตัวในการใช้มือรับนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเล่นลงเลย
อ้าว อ่ะ
แล้วก็เวลาล่อนล่อนให้เป็นเส้นขนาน แรงนิดนึง ปล่อยเครื่องบินบินตรงไปก่อนถ้าเครื่องบินยังไม่เลี้ยวยังไม่ต้องยังไม่ต้องกดเลี้ยว อ่าเลี้ยวเข้ามา อ่า อ่ะโอเคเครื่องบินเตรียมลงจอดพื้นพื้นหญ้า
จอดบนพื้นหญ้านะครับ
อ่า
อ้าว วนไปก่อน วิธีการเล่นนะครับ เฉียงเครื่องบินให้ตรง